บ
สวัสดีครับผมใจสิงห์ศิษย์นายกพันศักดิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับผม ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมครับอยู่โรงเรียนกีฬาพิษณุโลก
อยู่ที่ พิษณุโลกเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั่ง
ก็เยอะครับออมสินยอดนาที
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆที่เรียนอยู่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
มีเยอะ ครับผม ครับผม 28ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็67 68
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ออกลูกหนักบูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ อรชุนเล็ก
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็ตั้งรับฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ เดินอัดครับ
ก็ตามตาเราเลย
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้ยเข้าเวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ที่นี่ครับราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
กับประตักเอกครับ
เป็นบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนนครับ
ออกพลาดแพ้คะแนนไปแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดครับ
อ๋อเบียดกันวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม 140ครับ
140ก็วันนี้เหลือ38 แล้วต่อน้อง2
ครับผม
ปอนด์ด้วย
ครับผม
โหไหวไหม
ก็ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหานะแต่
ครับผม
คือว่าเอาอยู่
เอาอยู่ครับพร้อมแจ้งเกิดครับไฟนี้ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินอยู่
ก็เกินอยู่.7ครับ
.7 ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับผม
ร่างกายไฟนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะพร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเอาชัยชนะกับค่ายด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็100 กว่าเลยครับ
คนจังหวัด
จังหวัดตากครับ
เด็กจังหวัดตากเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดตากและแฟนคลับ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ต่อยคู่รองคู่ที่3ช่องทู
ครับผม
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ